สวัสดีครับท่านกำลังชม August Beez Channel ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมการแจก เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่เรามีการร่วมสนุกกันนะครับ ให้ทายเลขท้าย สอง ตัวข้างบนข้างล่างนะครับ เลขที่ออกนะคือ ห้าสาม กับ เจ็ดแปด นะครับ มีผู้ตอบถูกอยู่ สอง ท่านนะครับ แล้วก็แจก สอง ก้อนนะครับ เรา แจกอะไรบ้างก็คือเราจะแจกสบู่นะครับ สบู่ beezsoap หนึ่งก้อน แล้วก็จะให้คูปองการชิงทองนะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นการชิงทองของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ออกเป็นแคมเปญให้กับลูกค้าของเราได้ร่วมสนุกนะครับ ถ้าเป็นตัว beezsoap นี่ก็ถ้าบริษัทขายได้ครบ ยี่สิบ ก้อนนะครับ เราก็จะแจกด้วยกันนะครับ สาม รางวัลนะก็คือแหวนทอง หนึ่ง วง แล้วก็สบู่ beezsoap อีก สอง ก้อนครับ อันนี้ก็เป็น โปรโมชั่นนะครับของ August Beez นะครับ นอกจากเป็นสบู่แล้วก็จะมีตัวชากิย่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะแจกทองเหมือนกันนะครับ แต่ชากิย่านี้ ขายชากิย่าได้ หก กล่องนะครับ เราก็จะแจกนะครับแหวนทอง หนึ่ง วง แล้วก็สบู่ beezsoap อีก สอง รางวัลนะครับ นั่นหมายถึงว่าชากิย่าเนี่ยถ้า มีการขาย หก กล่องนะครับ ท่านจะได้คูปองกล่องละใบ นะครับ ก็จะ จับ สาม รางวัลนะครับ มีผู้ได้รางวัลอยู่ สาม คนนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ก็ สำหรับท่านที่ได้รางวัลเมื่อวานผมก็ตัดเตรียมส่งให้ท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสบู่หนึ่งก้อนแล้วก็ คูปองหนึ่งใบนะครับ ส่งให้ท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะ คลิปต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ โปรโมชั่นของ August Beez นะครับ ติดตามได้ทาง August Beez Channel ครับ